กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐลาวพัฒนาเลยพี่น้องเพราะว่าเวลามันจ่อมันจันกับรัฐบาลไทยผู้ใดก็รอคอยรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใจดี ได้แนวทาง มาเป็นที่เรียบร้อยของปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะของปู่มงคลงวดที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้วันที่11ธันวาคม2567พี่น้องมาเบิ่งย้อนหลังเนาะ มาเบิ่งย้อนหลังของปู่มงคลพี่น้องนะครับปู่มงคลก็ไม่ธรรมดา นะครับพี่น้องมาเบิ่งย้อนหลัง ลาวพัฒนาปู่ทองไม่ใช่ประธานโทษปู่ทองพี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง4กับ9พี่น้องฟันตรงไปที่9เม็ดเดียว นะครับ ฟันตรงไปที่9เม็ดเดียวพี่น้องจับคู่40 41 42และ43พี่น้อง90 91 92 93พี่น้องเป็นจังไดพี่น้องชัดเจนอยู่เนาะนะครับ FC ปู่ทองที่ติดตามปู่ทองพี่น้อง บ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้อง บ่เฮ็ดให้เสียใจพี่น้องนะครับ เพิ่นเฮ็ดบ่ให้พี่น้องเสียใจ เพิ่นเฮ็ดบ่ให้พี่น้องผิดหวัง พี่น้องคิดจังใด พี่น้องนะครับเนาะแนวทางของเพิ่นเฮ็ดจังใดพี่น้องนะครับแล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเนาะให้คิดเอาเนาะครับเนาะแนวทางของเพิ่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ปู่ทองกันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะปู่เพิ่นก็บอกแล้วเนาะก่อนปีใหม่ ต้องมีเงินแสนกลับบ้านพี่น้อง ไปให้พี่ให้น้องได้กินได้สนุกสนานได้ม่วนกันได้ไปเที่ยวมองหันมองนี้ได้ไปทำบุญกันนะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาติดตามกันเลยครับของปู่ทองผู้ใดเป็น FC ของสิถือกันมากมายไกลกล่องพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องไปตามกันเลยพี่น้องสำหรับแนวทางของปู่ทองนะครับวันที่13ธันวาเนาะเดี๋ยวใส่วันที่ก่อนเด้อ วันที่13เด้อ13ธันวาคมนะครับ13ธันวาคม25นะครับ2567นะครับ ลาวพัฒนาปู่ทองเด้อ ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนาปู่ทองนะครับกำลังฮอตกำลังฮิตนะครับ กำลังไล่กันมากับเจอ้อยพี่น้องไล่ตามตูดกันมาแนวทางนะครับไล่กันมาบี้กันมาบีบกันมาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้องนะครับเลขก็สุดยอดพี่น้องบอกได้เลย นะครับ ปู่ทองแนวทางเพิ่นสุดยอดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างอะไรพี่น้องไปเบิ่งไปสู่กันพี่น้องนะครับปู่ทองวิ่งบนล่างอะไรเนาะวิ่งบนล่างเนาะ วิ่ง บนล่าง นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีนะพี่น้องเอ้ย นะครับ ให้กำลังใจพ่อใจดีหลายๆนะพี่น้องพ่อใจดีจะขอขอบพระคุณเป็นอังสูงพี่น้อง10 นิ้วยกขึ้นตัวหัวนะครับขอกับพี่กับน้องขอให้กดไลค์กดแชร์พ่อใจดีให้ได้ยอดหลายๆพี่น้องนะครับ ยอดหลักพันพี่น้องนะครับยอดหลักร้อยพี่น้องนะครับ นี่แหละครับพ่อใจดีอยากขอพี่น้องนะครับเบิ่งโฆษณาให้พ่อใจดีน้ำแห้งดีหลายพี่น้องนะครับบุญนั่นสิสนองพี่น้องเด้อนะครับ เฮ็ดหยังเพิ่นให้เฮาก็ต้องให้เพิ่นพี่น้องบ่เสียเวลาหลายดอกเปิดเบิ่งโฆษณาถิ่มไว้จะไปขามพี่น้องนะครับเบิ่งโฆษณาให้นำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอย่างได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่ก็แล้วกันพี่น้องนะครับ อย่าเฝ้าตัดถิ่มคอยเบิ่งคอยแย่งไปพี่น้องสมกับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นนั่งเฮ็ดนั่งเบิ่งพี่น้องเทื่อสิได้มาเป็นตนเป็นโตเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องปู่ทองวิ่ง อะไร2ตัวบนล่างนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วความหวัง นะครับความหวังของพี่ของน้องนะครับ FC กำลังฮอตกำลังฮิตกำลังติดตามปู่ทองวิ่งบนล่าง4กับ7พี่น้องสวยสดและงดงาม พี่น้องนะครับเนาะ สวยสดงดงามเนาะครับเนาะ ทางไก่ทางไก่ทางไต่ทางต่ำพี่น้องเอาไปพิจารณากันเด้อ เอาไปพิจารณาได้พี่น้องแล้วแต่พี่น้องสิตัดสินใจ พ่อใจดีตัดสินใจให้บ่ได้เด้ออยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเพิ่นนะครับ เอาพี่น้องมาดู เนาะมาเบิ่งวิธีการจับคู่ที่ถืกตาถืกใจพี่น้องบ่นะครับสำหรับปู่ทองนะครับที่ถืกตาถืกใจพี่น้องบ่ให้พี่น้องพิจารณาเอาไปเป็นแนวทางนะครับมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อนะครับมาเบิ่งพี่น้องชุดแรกของปู่ทองพี่น้อง นะครับชุดแรกเนาะ นะครับ 4 0พี่น้องนะครับ4 2นะครับ4 6นะครับ4 7พี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่ทองเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ชุดแรกพี่น้อง ชุดแรกถึกตาถึกใจพี่น้องบ่พี่น้องนะครับ แนวทางเพิ่นให้มาไม่พ่อใจดีไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแนวทางตัวเลขของปู่ได้เด้อพี่น้องนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพิ่นให้มาจังใดก็ทำตามนั้นพี่น้องนะครับมาดูชุดที่2ของปู่ทองพี่น้องนะครับ7 0พี่น้อง นะครับ70แล้วเด้อ7 2 7 4พี่น้องนะครับ7 5นี่คือแนวทางปู่ทอง นะครับที่ FC รอคอย FC ติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับปู่ทองกับเจ๊อ้อยกับพ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ แนวทางของเพิ่นกระจับคู่ให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอปู่ทองไว้พี่น้องแคปหน้าจอปู่ทองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่ทองกันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องนะครับแนวทางกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องแค่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้กับเบิ่งโฆษณาให้เพื่อนพี่น้องนะครับ ให้เพื่อนมีรายได้พี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดเป็น FC ปู่ทองโศกหมานข้านอ่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่กันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นได้พี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้และพี่น้องสำหรับแนวทางของปู่ทองพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ